ก็สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องณนะฮะ มีงานประจำอยู่แล้วนะฮะแต่อยาก
มีครับมี
จะอยากมีวิชาติดฟิล์มรถเพิ่มนะครับ ก็เลยขอมาขอมาฝึกนะฮะ ขอมาฝึกนะครับก็จะฝึกตามขั้นตามที่สอนคลิปแรกๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับให้ฝึกตามน้องณนะครับ ให้ฝึกตามณนะครับ นี่แบบเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นให้ฝึกอย่างนี้เลยนะครับอ่า สวัสดีครับผมอมร สอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง อันดับแรกครับคัตเตอร์นะครับ ให้ฝึกหักใบคัตเตอร์ก่อน นะครับ สำหรับมือใหม่ฝึกตามนี้ได้เลยนะครับหาอุปกรณ์ตามนี้ได้เลยนะครับ นี่คัตเตอร์เนี่ยผมใช้ด้ามนะครับของอัลฟานะครับ ใบนี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ฮะ ครับมือใหม่ฝึกทำตามนี้ได้เลยนะครับ อ่าหักนะครับ นะครับวิธีหักใบคัตเตอร์นะครับ ก็เอามาฝึกสักใบหนึ่งนะครับไม่ต้องหวงนะฮะ ไม่ชำนาญนะครับ ขอดูข้อหน่อยมันจะมีข้ออยู่นะครับนะฮะ แล้วก็ช้าๆหน่อยนะ อ่านะครับแล้วก็กดเอาอันนั้นกดแนบกับกระจกนะครับแล้วก็กดลงไปให้มันหักนะฮะ ฝึกตามได้เลยนะครับ ก็ฝึกกันแบบสบายๆนะครับชิวๆนะฮะ ข้อดีของงานฟิล์มครับถ้าฝึกชำนาญแล้วนะครับก็ไม่ต้องกลับมาฝึกแล้วนะฮะ ครับ ไปก็ไปขอซื้อร้านกระจกนะฮะไปขอซื้อมาแผ่นประมาณนี้นะฮะมาฝึกนะครับ แล้วก็ คัตเตอร์แล้วกระบอกฉีดนะครับกระบอกฉีดผสมแชมพูนะเอาเปิดอันนั้นหน่อยเปิดอ่า สำหรับช่างฟิล์มนะครับถอดถอดออกมาเลย อ่าอย่าลืมนะฮะมันจะช่วยกันกรองฝุ่นอีกชั้นนึงนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับสำหรับมือใหม่ให้ไปทำแบบนี้นะฮะ บางทีช่างฟิล์มอาจจะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับก็ ไปทำได้นะฮะช่วยกรองฝุ่นนะครับแล้วก็กระบอกฉีดในยี่ห้อแคนยอนนะครับ มันจะมีสองชื่อนะครับมันมีแคนยอนกับแคนนอนนะฮะ นี่ผมใช้ของแคนยอนนะครับ ตัวนี้ดีนะฮะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับแต่ดีแล้วก็บอกต่อนะครับ โอเคแล้วก็ฟิล์มนะฮะ ก็มาฝึกแผ่นประมาณนี้นะครับมาฝึกตัดแล้วก็ฝึกลอกนะครับ เดี๋ยวดูนะฝึกนะฮะ ฉีดน้ำที่กระจกนะนะแล้วก็วางฟิล์ม ครั้งแรกฝึกตามแบบนี้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะฮะถ้าอยากเป็นฝึกตามผมเลยนะครับ มีดมีดมีดให้กดกระจกให้หน่อยดิ ให้เห็นไหมไม่ไม่ให้เวลาตัดอ่ะ มัน เออให้มันเอ็นเอ็นแนบกระจกหน่อยอย่ายกขึ้นอ่ะยกตูดขึ้นหน่อยยกยกก้น ยกไอ้เนี่ยเอออย่าอย่าแบบนี้นะฮะ จะทำให้กระจกเป็นรอยให้นอนนอนเอ็นเอ็นหน่อยนะครับเอ็นหน่อยนะเอ็นหน่อยเออให้เอ็นเอ็นหน่อยนะครับ กระจกจะได้ไม่เป็นรอยนะฮะเวลาเจองานจริงจะได้เข้าใจนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนตัดก่อนตัดอ่า นิ้วกลางนะฮะ ใช่ไหมนะเอานิ้วกลางประคองนะครับอ่านิ้ว นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางประคองนะครับ มือจะได้นิ่งๆไม่สั่นนะครับอ่านะครับ ใช้นิ้วกลางประคองนะ โอเค
รับรองเลยนะครับ
เอาลองเอาเลย นะครับฟิล์มขาดนะครับตัดให้ฟิล์มขาดก่อน กระจกเป็นรอยไม่เป็นรอยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้คือฝึกใช้ใบมีดนะฮะ ฝึกใช้มีดคัตเตอร์นะครับ โดยใช้นิ้วกลางประคองนะครับ ให้มันขนานกันนะเห็นไหมฮะนะแยกออกจากกันหน่อยอ่าเห็นไหมฮะ ให้ฟิล์มขนานนะครับฝึกสายตาฝึกให้ตัดให้ฟิล์มขนานนะครับ นะครับฝึกตามนี้เลยนะฮะนิ้วกลางประคองอยู่นะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่า พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หาเศษฟิล์มนะครับหาซื้อเศษฟิล์มเล็กๆมาฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ อ่าตัดสักสามทีแล้วก็หักใบมีดทีนะครับใบมีดต้องคมนะครับ เมื่อมั่นใจว่าตัวเองทำได้นะครับเพิ่มความเร็วนะฮะ อ่าเร็วอ่าเพิ่มความเร็วนิดนึงนะ ครับเยี่ยมเลยนะครับ ใบมีดหักบ่อยๆนะครับ อ๋อคุณน้าทำได้สวยมากเลยครับ ขนานกันเป๊ะเลยนะฮะ โอเค ได้ประมาณนี้แล้วเอาลอก liner นะครับ ฝึกลอก liner ครับเอาเศษฟิล์มที่เราฝึกตัดนี่เลยครับมาฝึกลอก liner หาหาว่าด้านกาวอยู่ด้านไหนนะฮะ สำคัญนะครับวิธีนี้นะครับต้องหาให้ได้ว่าด้านกาวอยู่ด้านไหน นะครับโดยจับฟิล์มแบบนี้นะครับให้แข็งแข็งแล้วก็ใช้หนังนิ้วโป้งนะหันมาทางนี้หน่อยอ่าหนังนิ้วโป้งนะฮะ ลูดลงไปเบาๆนะครับ พอเจอ liner แล้วก็พับเก็บเอาไว้พับเอาไว้นะฮะ พับเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ liner ไป ยึดติดกับฟิล์มนะฮะให้มันแยกจากกันแล้วก็ฉีกลอกนะฮะโดยใช้นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งขวานิ้วโป้งซ้ายนะครับ ฉีกทิ้งนะครับ ให้ฝึกแบบนี้สักร้อยเที่ยวนะครับ นะครับใครที่อยากเป็นอยากชำนาญจริงๆให้ฝึกแบบนี้สักร้อยเที่ยวนะครับ นะครับฝึกตามนี้เลยนะครับไม่ฝึกไม่เป็นนะฮะ นะครับ ยิ่งฝึกเยอะยิ่งชำนาญนะครับ คุณจะเป็นเร็วเป็นช้าอยู่ที่การฝึกนะครับ ขยันฝึกคุณก็เป็นเร็วนะครับ ก็ ถูกใจนะครับฝาก ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ยังสอนฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้กำลังหาที่อยู่นะฮะใจเย็นๆนะครับ ยังสอนฟรีอยู่คอร์สห้าคนนะครับต่อไปถ้าหากผมได้ที่มีที่แบบสอนดีๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดรับสมัครนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นใครที่อยากเรียนติดฟิล์มรถเป็นนะครับ คอยติดตามทาง YouTube ให้ดีๆนะฮะ เพราะผมจะรับจำกัดนะครับ กลุ่มหนึ่งห้าคนนะฮะ มากกว่านี้ไม่ไหวนะครับดูแล้วเหนื่อยนะฮะ ครับ สำหรับคลิปนี้ให้ฝึกอย่างนี้นะครับเยอะๆนะครับ เพิ่มความเร็วขึ้นอีกนะ ทำได้แล้วล่ะแต่ว่ายังช้าไปนะครับหากมั่นใจว่าทำได้แล้วเพิ่มความเร็วเลยนะฮะ นะครับใครอยากติดฟิล์มรถเป็นนะครับยังสอนให้ฟรีนะฮะ ยังสอนให้ฟรีนะครับ แล้วก็สอนจริง จนกว่าคุณจะติดฟิล์มรถเป็นแล้วก็เอาไปประกอบอาชีพได้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ญาติพี่น้อง ให้ลูกหลานของพวกคุณด้วยนะฮะ ใครอยากติดฟิล์มรถเป็นนะครับ เอาให้หมดเลย หมดฟิล์มนี่ก็ลอกฟิล์มเก่งนะฮะสำคัญครับลอกไลเนอร์สำคัญนะฮะ งานฟิล์มสำคัญทุกขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกกันจริงๆฝึกตามที่ผมบอกเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็รอคลิปที่สองนะครับสำหรับน้องณนะฮะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝึกทุกคนก็ฝึกตามแบบนี้ไปเลยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะฮะอย่ารีบนะครับใจเย็นๆให้ฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปที่สองนะครับ